เปิดชีวิตโป๊งเหน่ง เชิญยิ้ม ดาวตลกดังเมืองไทย ลาลับจากไปอย่างสงบ วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงไทยครับ เมื่อตลกดังอย่างโป๊งเหน่ง เชิญยิ้ม เสียชีวิตด้วยวัย ห้าสิบเก้า ปี เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีที่ผ่านมา หลังป่วยโรครุมเร้า ล่าสุดนั้น เฮงเฮงเชิญยิ้มลูกชายแท้ๆนะครับ ออกมาระบุ ตอนนี้อาการป่วยจากโรคไตไม่ค่อยสู้ดีนัก ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลด่วน หมอได้แจ้งว่ารอดูอาการ และให้ญาติๆทำใจแล้ว สำหรับโป๊งเหน่ง เชิญยิ้มครับ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหก ที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี ชื่อเดิมนั้นครับ มีชื่อวรัชนัทก้องภพตารี หรือพงศักดิ์โสภักดี ชื่อเดิมอีกชื่อครับ คือสมศักดิ์อยู่พ่วง เป็นที่รู้จักกันในชื่อโป๊งเหน่ง เชิญยิ้ม นักแสดงตลกชายและอดีตนักแสดงลิเกชาวไทยชื่อดัง ที่มีเอกลักษณ์เป็นที่จดจำได้ก็คือหัวโล้น พูดน้ำเสียงรุนแรง มักจะได้แสดงบทเป็นตัวร้ายในวงการตลก ขึ้นชื่อเป็นคนที่รักภรรยามากอีกคนด้วย เขายังเป็นน้องชายต่างมารดาของสมศักดิ์ภักดี อดีตลิเกเงินล้านอีกด้วย โป๊งเหน่งมีชื่อเล่นว่าศักดิ์มีมารดาชื่อว่านางณัฐกนกวันเพ็ญ ชื่อเล่นชื่ออ้อย และบิดามีอาชีพเป็นลิเก โป๊งเหน่งกล่าวว่ามารดาของเขานั้นเจอกับบิดาขณะที่กำลังทำการแสดง และมารดาของเขาเป็นแม่ยก ชอบกับบิดาจนเกิดการได้เสียกัน แต่ภายหลังบิดานั้นได้ย้ายวิก ในเวลาต่อมามารดาได้คลอดศักดิ์ แต่เพราะเธอไม่ทราบชื่อว่าบิดาชื่ออะไรเป็นใคร หรือมาจากไหน ทำให้ไม่ทราบนามสกุลของบิดา ซึ่งในสมัยก่อนเวลาจะมีการแจ้งเกิด ก็ต้องไปแจ้งที่บ้านของกำนัน ทำให้มารดาต้องให้คนข้างบ้านที่มีนามสกุลว่าอยู่พ่วง เป็นคนช่วยเซ็นรับรองบุตรให้แทน ศักดิ์นั้นได้เข้าเรียนที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์พนมทวนจนจบประถมศึกษาปีที่เจ็ด และเขาได้รอมารดาให้มารับ และไปกรุงเทพกับแม่ แต่พ่อไม่ชอบอยู่กับบิดาบุญธรรม เลยไปอยู่ที่ห้วยขวาง ที่นั่นเขาได้เจอกับบิดาผู้บังเกิดเกล้าอีกครั้ง ทำให้เขาใช้ชีวิตอยู่กับลิเกกับบิดามาตลอด ศักดิ์นั้นอยู่วงการลิเกนานพอสมควรก็ได้เข้าสู่วงการตลก จากการที่บิดาเป็นเพื่อนกับอุดมชวนชื่นและจิ้มชวนชื่น ก็ได้ชักชวนเขามาอยู่ในคณะชวนชื่น โดยใช้ชื่อว่าศักดิ์ชวนชื่น และได้อยู่กับชวนชื่นนานถึง สิบเอ็ด ปี ก่อนที่ภายหลังสมาชิกในคณะบางคนนั้น ได้ย้ายไปคณะของแป๋วบ้านโป่ง ทั้งศักดิ์ หลุย ช้าง อเนก อุทิศ และเปียกอยุธยา และอยู่กับคณะแป๋วบ้านโป่งอยู่นานประมาณ สอง ปี และได้ย้ายไปคณะเต่าเชิญยิ้ม และหนูคลองเตย แต่ไม่นานนั้นก็ออกจากคณะ พ่อหนูไปโกนศีรษะของเจ้าตัวโดยที่ไม่ได้บอกกล่าว ภายหลังศักดิ์นั้นได้เจอกับนุ้ยเชิญยิ้ม เลยได้ชักชวนให้มาอยู่กับคณะถั่วและชูศรีเชิญยิ้ม ช่วงแรกๆนั้นเขาอยู่ในฐานะคนขับรถของคณะ และใช้ชื่อว่าสุภโชคเชิญยิ้ม ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นข้าวฟ่างเชิญยิ้ม และมาเป็นโป๊งเหน่ง เชิญยิ้ม พอมาจากรูปร่างศีรษะของเขาดูเหมือนขนมโป๊งเหน่ง ช่วงเวลาที่โป๊งเหน่งอยู่ที่คณะถั่วและเชิญยิ้มทำให้เจ้าตัวมีโอกาสเข้าสู่วงการด้วยการเล่นก่อนบ่ายคลายเครียด ภายหลังนุ้ยสืบทอดหัวหน้าคณะต่อจากถั่วและ เจ้าตัวนั้นก็ได้มีโอกาสได้เล่นภาพยนตร์หลายเรื่อง เช่นเดอะโกนกวนกวนผี ผีหัวขาด บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยม ยายสั่งมาใหญ่ ผู้ชายหลั่นล้า และฮาศาสตร์ ชีวิตส่วนตัวของโป๊งเหน่งนั้นครับมีภรรยาชื่อหมู ชื่อจริงสมยา โดยอยู่กันมาตั้งแต่โป๊งเหน่งอายุ สิบห้า ปี ในขณะนั้นภรรยาอายุ สิบเจ็ด ปี โดยเธอเป็นแม่ค้าขายขนม โดยมีบุตรด้วยกันทั้งหมด หก คน เป็นชาย สี่ คน หญิง สอง คน โป๊งเหน่งเป็นคนที่ขึ้นชื่อว่ารักภรรยามาก โป๊งเหน่งมีบ้านที่ราชบุรี และเลี้ยงฟาร์มวัวเป็นของตัวเอง โดยจะรีดนมวัวส่งให้หนองโพ โป๊งเหน่งเป็นลูกศิษย์ฤาษีเนนธาตุพุทธคุณ ที่จังหวัดอยุธยา จนกลายเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาว่าถูกหวยหลายงวด แถมยังมีบ้านอยู่ที่อาสมอีกด้วย